สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูปุ๊กนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะชมคลิปวิดีโอบทที่สามไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูปุ๊กนะคะจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในบทที่สามกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือคณิตขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆนะคะเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบสองค่ะ บทที่สามนะคะเป็นการลบจำนวนนะคะ สองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินสิบนะคะ การลบก็คือการเอาออกใช่ไหมคะ เอาออกแล้วจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ก็ต้องลดลงสิคะ อ่า สำหรับบทนี้นะคะจะเป็นการลบนะคะ อ่า นักเรียนดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะคะ มีแก้วมังกรอยู่ทั้งหมด หก ผลใช่ไหมคะ เอาออกไป นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ ก็คือการเอาออกเห็นลูกศรชี้ออกไปข้างนอก ก็คือการเอาออก เอาออกไป สอง ผล ก็จะเหลือแก้วมังกรอยู่ทั้งหมด สี่ ผลใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง ค่ะ มีส้มทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีส้มทั้งหมด เจ็ด ผล เอาออกไปเท่าไหร่คะ ห้า ก็จะเหลือส้มอยู่ สอง ผล ต่อไปค่ะ มีแอปเปิลทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ ผลนะคะ เอาออกไปเท่าไหร่คะ สาม ก็จะเหลือแอปเปิลที่อยู่ข้างนอก เจ็ด ผลนะคะ ต่อไปค่ะ มีมังคุดอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ผลนะคะ เรานับรวมกันก่อนนะคะ เอาออกไป สี่ ผลนะคะ ก็จะเหลือมังคุดที่อยู่ข้างนอก ห้า ผลนะคะ ต่อไปค่ะ หน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ หน้านี้นะคะเป็นการเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง และก็ให้นักเรียนนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างใช่ไหมคะ มีไก่อยู่ทั้งหมด สาม ชิ้นใช่ไหมคะ เอาออกไป หนึ่ง ชิ้น ก็จะเหลือไก่ที่อยู่ข้างนอก สอง ชิ้น ก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามลบหนึ่ง เท่ากับ สอง อ่ะ มาดูข้อ สองจุดหนึ่ง ของเรานะคะ มีโดนัททั้งหมด อ่ะ นักเรียนต้องนับรวมกันทั้งหมดก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นค่ะ เอาออกไปเท่าไหร่คะ ที่เขาวงกลม สอง ชิ้น ก็จะเหลือโดนัทที่อยู่ข้างนอก ห้า ชิ้นใช่ไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้า นะคะ เวลาลบนะคะ นักเรียนตั้งตัวมากไว้ข้างหน้านะคะ ลบด้วยตัวน้อยนะคะ ต่อไปข้อ สองจุดสอง ค่ะ มีขนมปังอยู่ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ เอาออกไปเท่าไหร่คะ วงกลม สี่ ชิ้น ก็จะเหลือโด อ่ะ ก็จะเหลือขนมปังอยู่ทั้งหมด ศูนย์ ใช่ไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่ เอาออกก็คือเครื่องหมายลบนะคะ สี่ลบสี่ เท่ากับ ศูนย์ ต่อไปค่ะ ข้อ สองจุดสาม มีอมยิ้มอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้น เอาออกไป หนึ่ง ก็จะเหลืออมยิ้มอยู่ข้างนอกเท่าไหร่คะ สี่ ห้า ลบ หนึ่ง เท่ากับ สี่ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยการเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ส่วนหน้าต่อไปนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ โดยนักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ อ่ะ มาดูข้อ สามจุดหนึ่ง ของเราเลยค่ะ มีบาร์บีคิวทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด สี่ ไม้ค่ะ เราก็เขียน สี่ ลงไปก่อน เอาออกไปเท่าไหร่คะ วงกลมที่เอาออกแล้วก็ขีดลูกศรออกไป สาม ใช่ไหมคะ สี่ลบออก สาม เท่ากับ หนึ่ง ต่อไปค่ะ สามจุดสอง มีไก่อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้นนะคะ เอาออกไป หนึ่ง ชิ้น เจ็ด ลบ หนึ่ง เท่ากับ หก ต่อไปค่ะ สามจุดสาม มีไอศกรีมอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด แปด อันนะคะ ลบ หก ค่ะ ที่เขาวงกลมมี หก อันนะคะ เท่ากับเหลืออยู่ข้างนอกเท่าไหร่คะ สอง ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย สามจุดสี่ มีโดนัทอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด ห้า ชิ้น เอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออกไปหมดเลย ออกไป ห้า ก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ ศูนย์ เห็นไหมคะ การลบไม่ยากเลย ก็เหมือนกับการบวก การบวกจะเป็น